เข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงชอบ BTS เออขอดูสักร้อยรอบนะคะ
Step right left to my beat. I like the moon rock with me, baby.
มาดูซิว่าครูฟางจะได้เรียนรู้อะไรในเรื่องของการเต้นบ้างจาก เอ็ม วี ตัวนี้ไปดูกันเลยค่ะ
Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like trouble, breaking into your heart.
นี่ เนี่ยเราจะเห็นแล้วไหมว่าเขาอะเต้นเขาเรียกคอนเซปต์แบบฮึดฮัดฮึดฮัดนะฮึดฮัดดู accent ดู accent การใช้ร่างกายของเขานะอันเด้อเด้อ กระตุกเขาเรียกว่ากระตุกกระตุกกระตุกกล้ามเนื้อ
A side step right left to my beat.
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยดูจังหวะ
I like the moon rock with me, baby.
ได้ยินเสียงกลองไหมตึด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 ได้ยินไหม
Step right left to my beat. Get it, let it roll.
เดี๋ยวดูนะดูนะ
Pull you in like no other. Don't need
คนนี้เป็นคนที่มี feeling แบบขี้เล่นเป็นเป็นตัวของตัวเองมากเลยอ่ะอืม
You up like a rubber. Straight up, I
ดูจังหวะสิดูจังหวะดีๆปุ่มปุ่มปุ่ม
I want your heart into two. I got the superstar glow, so ooh. Side step right left to my beat.
นึกถึงเพลง Dynamite เลยเนาะ
The moon rock with me, baby.
จังหวะกลิ่นอายเดียวกันเลย
I got that heat. Let me show you, 'cause talk is cheap. A side step right left to my beat. Get it, let it roll.
คนนี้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 จำได้ละคนนี้เป็นคนที่เต้นแบบว่ารุนแรงมาก energy เยอะใช่ไหมใช่ไหม energy เยอะเลยนะเออใครรู้จักชื่อเพลงเอ่อรู้จักชื่อคนนี้ช่วยพิมพ์มาบอกด้วยนะคะ
Ice on my wrist, I'm the nice guy. Got the right body and the right mind. Rolling up the party, got the right vibes. Move like haters. Fresh boy, pull up and we lay low. All the players get moving
นี่คนนี้ฮิปฮอปของแท้
Right behind us when we say so. Let's go.
Side step right left to my beat. Right left to my beat. I like the moon rock with me.
ถ้าอันดูดีๆนะจะเห็นท่าเต้นอยู่สองลายคือคนที่ตีโจทย์แบบเป็นเต้นยังเป็นสไตล์ฮิปฮอปกับคนที่พยายามตีโจทย์ให้เป็นแบบ funky อ่าลายเต้นจะเป็น funky accent จะเป็นแบบยุคเก่าแบบ funky จะมีอยู่แค่ไม่กี่คนซึ่งคนที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือคนที่ผมสีทองเสื้อสีเหลือง อ่า accent หรือการใช้ groove เรียกว่า groove การเต้นดีกว่า energy กลุ่มนี้ดีมาก เหมือนแบบกิน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มาอะไรอย่างเงี้ยเอ
คือ energy ไม่มี
อ โดย standard รู้เลยว่าเขา train กันมาแบบว่าทำให้ศิลปินแบบอยู่ skill อยู่ในเลเวลเดียวกันอ่า
อืม
ด้วยความที่เราเป็นครูใช่ไหม เราจะมองเห็นลึกกว่าว่าคนนี้มีอะไรที่พิเศษกว่า ดูจากการฟรีสไตล์ของเขา
อืม
ดูจากการฟรีสไตล์ของเขาด้วย หรือเวลาที่เขาออกมาเต้นข้างหน้า เดี่ยวๆอ่ะ เออ เราจะเห็นลายเต้นของเขาที่ไม่เหมือนกันถูกไหม
ใช่
เออ บางคนก็ฮิปฮอปชัดเลย แค่เล็กๆน้อยๆ แค่เล็กๆน้อยๆไม่ได้โดดกันมาก
อ่า
อ่า
โดยก็ดี
หน้าตาดีด้วย
อ่ารวมถึง
ชอบคนไหน
เสื้อสีเหลือง
เสื้อสีเหลือง อุ๊ย ก็
เสื้อสีเหลืองที่ไม่ใช่เสื้อสีเหลืองที่เป็น
ก็มีหลายคนนะ เฮ้ย มันน่าเอามาสอนเต้นไหมเอ
เออ
อ อยากเต้นไหม
อยากเต้น
อยากเต้นเนาะ ถ้าอยากเต้นเราก็ทำคอร์ส K-POP เอาไปใส่ในคอร์ส K-POP ออนไลน์กันดีกว่า
ได้
ถ้าใครอยากจะเรียนเนาะเพลงนี้อยากรู้เทคนิค อยากรู้เรื่องของการเต้นท่านี้ เพลงนี้โดยเฉพาะเพิ่มเติม ก็ติดต่อในเรื่องของคอร์ส K-POP ออนไลน์ได้เลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเจอกันเพลงนี้
We gon' make it rock it easy. We gon' make it bounce it easy. Hotter, sweeter, cooler, butter. Get it, let it roll.